เดี๋ยวบ่แตก อุ้ย
น้ำโพมอีก
เต็มอีหลี
บ่มีแนวใส่เลยบาดนี่
โอ้ยตัวนี้ก็คักกันเนี่ย เต็มรูๆเลยพี่น้องเต็มถุงเขียวเลยครับ ครับพี่น้องสวัสดียามเช้าครับผม นี่ก็ ประมาณ6 โมงกว่าๆครับพี่น้องน้ำแห้งครับผม ว่าสิมาหว่านแหเนี่ยครับได้คลองนี่ครับ แต่ก่อนคลองนี่น้ำลึกครับ ตอนนี้น้ำแห้งหมดเลยครับพี่น้อง ปลาก็หลายครับ สุดยอดเลยอยู่เนี่ย หว่านแหกันครับ ครับพี่น้องบาทเดียวแต่หลายเลย ครับบาทเดียวครับเต็มเลย นี่จะปลาขาวเนี่ยครับอยู่นี่ครับ ครับ ขาวแม่ไข่ครับเต็มเลย เอาแต่ปลาขาวครับมันนี่พี่น้อง ปลาเสื่อมแม่ไข่ครับปลาเนื้ออ่อน ครับปลาขะแยงครับมีแต่ตัวงามครับแม่ไข่พอ มีแต่ปลาแม่ไข่พี่น้องแถวนี้ น้ำมันแห้งครับก็สูบน้ำหมดประตูน้ำมันบ่เปิดครับ ก็ปิดประตูน้ำแล้วก็เขาซ่อมปิดประตูน้ำใหม่ น้ำในคลองมันเลยหมดบ่มีครับเลยมา หาหว่านแหอยู่เนี่ย แต่สิเอาพอแต่ได้กินแล้วครับพี่น้องบ่เอาหลายดอก ตัวมันไข่ออกลูกปีหน้านำแหน่ ไปใส่กันไปกันยากกันยาก วินเลน เดี๋ยวบ่แตก <laughs> โอ้ย เป็นไงล่ะไปหาพูดว่าคอไงบ่ ยุ่นล้นแต่
ขาว
ขาวหน่อยหลายแฮง โอ้ยออกไปสั่งทางโอ้ย โอ้ยปลาตัวเงี้ยใช่ล่ะ โอ้ใส่งามอยู่เลยปลานิ่น เอารู้แต้ม โอ้ยขาดประตูเลยเนาะ
ไว้ ไข่
เรื่องมันก็ดีเลยนี่ โอเคปลานิ่นใส่กำลังงามครับ โอ้สองเลยบ่ เดี๋ยวป้าสองมือไปแล้ว โอ้เขาฟังกันเนาะบัดนี้
ได้อีก
เออได้ตัวนึงนี่งามอยู่เลยเนี่ยปลาดุกเหลืองเห่อเลย
ไหวอยู่เลย
เอ๊ะปลาต้องบ่ โอ้ยกวยลาบหมดแล้วโอ้ปลาดุกครับพี่น้อง กำลังได้ เออ โอ้ปลาตองขึ้นหลายเลยเนาะ จับถือจะปลาตองมาเนี่ย โอ้ ปลาตองเต็มแหเลย <laughs> ก็ปากกาไฟ เดี๋ยวไว้ให้เจ้าแล้วปลาตองนะ เต็มนี่เลย
ก้อนหลายครับปลาต้อง
พอเดี๋ยวคนใหญ่เสกเราจะมาหวานเอา เรียกว่าให้เจ้าละลายแห้งกันนี่ โอ้ วานเอาปลาตองทางตุง โอ้ปลาตะเพียนนะให้ใส่นี่พอดีเลย กำลังงาม ทำเมืองบ่มีหยังเลย มีแต่ของแบบเจ้าของเจ้าหมดเลย <laughs> มาจับเอานี่นะใส่โปกไว้นี่นะ ปลาตองน่ะ มาปลาตองกันนี่มาหลายแห้งนี่ เต็มแย่ก็อยู่ จับไปตรงนั้นก็พอแต่ปลาตอง บ่มีผู้อื่นเลย บ่มีแก้มเลย
อุ้ยออกอีกแล้ว
โอ้ สวยงามเลยปลาคอ ข่อยคือบ่สูดเลยวะ ขึ้นปลาตอง
แต่นะโควิดกำลังขึ้นเลย นะ
เลย
ยาไปนู่นกันนะ ยาไปนู่นกันเหรอ ไม่อ่ะ ไม่ใช่ก็เที่ยวไปเติมนู้นเนี่ย
ลงมากับตั้มเลย ติดนี้ตัวละ
ไปนี่
จับมัน โอ้ปลาขะแยงหลายแฮง
โอ้ยปลาตองมันบ่ทันเห็นบ่ติดเลย
นี่ <laughs> ใส่กำลังปน ตัวนี้เพราะมันต่ำลงหันน่ะ
มาก็ต้องมาคืนเงี้ย
ครับนอนนี่ ตรงเขาสูบน้ำ ทีแรกก็มาจอดตรงนี้แหละรถเก๋งมันลงมาไม่ได้ว่าหลุมมันเยอะ มันเลยมาเนี่ย
เดี๋ยวพานพร้อม
เออ โอ้
มาเป็นคู่บ่
ตัวมันต่ำก็นี่ ใส่เดียวกันเป๊ะ
มีแต่ใส่เดียวกัน
ใส่ตัวนี้หมดเลย
ไม่มีน้ำแข็งมา
มาครับ
บางขาวแช่
แช่ไว้อยู่แต่เมื่อคืนหว่านแหเมื่อคืนตรงนู้น2-3 ที เต็มถุงเขียวเลยพอเลย
ช่องน้ำไหลอะสิ
เมื่อวานน้ำเยอะกว่านี้วันนี้น้ำลดลงเยอะเลย เขาอยู่ทั้งคืนเลยตรงเนี้ย
อ๋อเมื่อวานยังเยอะไง
ครับ อันนี้ก็หว่านแหลงข่ายไปด้วย เต็มข่ายเลย <laughs> โอ้ไม่หวานได้ไหวเนี่ย พูดเพิ่นใดเพิ่นอ่านนี่ พูด อยู่ใกล้ๆเพิ่นนะเพิ่นยกโซ่เพิ่นเอ้ย เหยียบเด้ อยู่โลดเจ้าผู้เดียวอยู่ในป่านั่นน่ะระวังแก่สิฆ่าพ่อเด้อ
บ่ซอยเด้
บ่ซอยเด้อ บ่ให้กินแหน่ ไปผู้เดียวเบิ่นม่วนพวก บ่นโดนลำท่านมันบ่พูดนี่ อิหยังล่ะ โอ้ยคือเด้อ เขาทำยังอยู่แล้วบ่ ปลาดุก ปลาดุกบ่อน เมียนบ่วะ เมียนเพิ่นละเนี่ย นี่ละปลาดุกเขาว่า ขึ้นงามแท้ โอ้ได้สองตัวแล้วได้ป่นได้ลาบแล้วเนี่ยปลาดุกเนี่ย สองตัวนี่ก็ลาบพอดีเลยอิ่มเลยเนี่ย นี่ เหลืองงามแฮง นี่ครับ นี่ดิ ใส่กำลังพอดีปลาดุกเนี่ย เอ้ยปลาดุกมาแล้วครับพี่น้องตัวที่สอง กลุ่มแล้วเด็กตัวนี้ นี่ก็ถือเบ็ดไปฟานอยู่เลยถือเบ็ดเพิ่นน่ะ ไปตกปลาเนี่ยรุ่นนี้ เดี๋ยวจะหาโตก็มีแห้งแล้ว สวย โอ้ปลาตอง ใจพอหำครับ เอ้ยเอาไว้เพิ่นมักปลาตอง กับปลามองเพิ่น คือเต็มปูรู ข้าตะไปวานแหบ่ได้เบิ่ง นี่ ใส่ได้กระสอบก็มีปลาบ่เนี่ย
นี่นะ
อุ้ย
น้ำโฟมอีก
เต็มอีหลี
บ่มีแนวใส่ได้บาดนี่
อุ้ยตัวนี้ก็คักกันเนี่ย เต็มรูเลยพี่น้องเต็มถุงเขียวเลยครับ นู่น
มีแนวใส่แล้วมีแนวใส่แล้ว
อุ้ยบ่มีแนวใส่เลย ลังโฟมก็เต็มละ
โอ้เต็มแล้ว
ปลาขาวปลาแดดเดียวครับ ปลานิ่นปลาขาวหลายแห่ง เออจะสิปนแล้วปลาสลิดกับพ่อปลาสลิด
นะ
พูดน่ะเต็มมองโหเขาว่าอีลงไสยังมามองสองเส้นบ่เสือข่อย เป็นจังไดปลดบ่แล้วเทื่อได้บ่เนี่ย
พยายามที่ใส่อันหนึ่ง ใส่อันเดียวกูใส่แล้วกูจิ้มเลยแล้วใส่อันเดียว
โอ้ยแต่ละบอกว่าเสือซั่นละ
หนาใส่เลย
นี่มองกันนี่ไม่ต้องใส่เพราะว่ากันไปใส่นี่มอง
บ่มาถ่ายตอนเราขึ้นมาใหม่ๆเว้ยเอาว่า
4 เส้น5 เส้น เอามอง2 เส้นไปใส่บ่นี่โอ้ยเขาว่าปลาหน่อยมันหลายบ่เสือข่อย ปลดบ่บาดบ่ไหวเห็นบ่บ่ได้ว่าเนี้ยซ้ำ ข้าแต่ปลดปลาปลาจนปลาแห้งหมดแล้วเห็นบ่น่ะถือร่มหลายอ่ะ
ว่า บริวารแล้ว มันแข็งไว้แล้ว แข็งก็เบิดแล้ว
ว่าแล้วจ็อกเกอร์ตัวใหญ่ถ่ายจ็อกเกอร์พุ่นน่ะ
ครับพี่น้องสิได้เวลากลับแล้วครับผม โอเคครับพี่น้องก็ขอจบคลิปส่ำนี้แล้วครับผมถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมก็สิมีคลิปดีๆแบบนี้เบิ่งอีกเรื่อยๆครับผม มาหาปูหาปลาเช่นเดิมครับ นอกจากนี้ก็สิมีดักหนูเพิ่มอยู่แล้วครับถ้าเบิ่งคลิปหน้าก่อนครับสิได้ไปทางไหน โอเคครับสวัสดีครับ ครับยอดที่ได้เมื่อคืนครับพี่น้องรวมๆกันแล้วตั้งเมื่อคืนตอนเช้า ครับยางหลายเลยครับ นี่ก็แบ่งไปแล้วนะครับส่วนหนึ่งครับแบ่งให้ ที่เป็นเจ้าของบ้านครับแล้วก็ ผมก็เอามาทำกินครับนี่เป็นเสบียงไว้ครับทำไว้ตากแดด ตัวนี้ผมก็สิคั่วตากแดดครับพี่น้อง ผักกระแยงผมก็จะไว้ตะต้มครับต้มสม กับปลากด ปลานิลผมก็สิไว้ตั้งหนึ่งครับผมกับต้ม ก็สิอัด2 ฟีตไปก็รวมๆแล้วก็ประมาณ 5-6 โลนี่แหละครับพี่น้องปลานิลก็มีไซส์ใหญ่ๆหลายตัวอยู่ครับผมเนี่ย ใส่งามอยู่ครับปลากดก็นี่ครับใส่ใหญ่เติบอยู่ครับตัวเดียวก็ต้มพิมพ์แล้วกินผู้เดียว โอเคครับพี่น้องนี่ยอดซ้ำนี้ก็ได้มื้อนี้แหละครับถือว่า หมาเติบครับมื้อนี้ โอเคครับพี่น้องขอจบคลิปซ้ำนี้แหละครับผม